เครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว สำหรับนี้ก็จะเป็นรีวิวนะครับลูกค้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมก็มาถึงหน้าโรงงานเลยนะครับผมก็นำข้าวของลูกค้ามาด้วยนะครับผมก็ได้ทำการทดลองนะครับตัวนี้เป็นเครื่องใหม่ๆสดๆนะครับเพิ่งทำสีเสร็จนะครับแล้วก็มาลองกันเลยนะครับผมลูกค้าก็ถูกใจนะครับก็ตัวนี้นะครับแบบพัดลมดูดนะครับพร้อมมอเตอร์นะครับครึ่งแรงนะครับตัวนี้ร่อนข้าวเปลือกนะครับแล้วก็จะมีตัวปรับนะครับปรับแรงลมได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ตะแกรงนะครับก็3ชั้นนะครับก็เบอร์มาตรฐานนะครับตามร้านทั่วไปนะครับแต่ของเราก็จะเน้นตะแกรงที่มีความยาวนะครับอยู่ที่ประมาณ80เซนนะครับผมอัตราร่อนก็อยู่ที่ประมาณ200กิโลต่อชั่วโมงนะครับผม ราคานะครับตัวนี้หมื่นต้นๆนะครับพร้อมจัดส่งฟรีด้วยเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับก็ เมล็ดข้าวลีบนะครับผมแล้วก็ดอกหญ้าเม็ดกลมๆดำๆนะครับตัวนี้นะครับ และนี่ก็เป็นเมล็ดข้าวลีบนะครับผมที่ได้หลุดลอดมากับพงเมล็ดข้าวที่สมบูรณ์นะครับก็ยังมีตะแกรงชั้น2นะครับชั้นกลางนะครับก็ดักไว้นะครับก็หล่นมารวมกันกับเมล็ดหญ้าสีดำๆนะครับตัวนี้อัตราการร่อนความสะอาดนะครับก็อยู่ที่ 80-90% นะครับผมก็ถือว่าสะอาด พอสมควรเหมือนกันนะครับผมก็สำหรับลูกค้าที่มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมมาถึงโรงงานก็ทดลองสดๆเลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับ